แจ้งข่าว แจ้งข่าวสำหรับผู้ถือบัตรคนจนเตรียมเฮ ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมานางสาวรัชดารองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติ 4 โครงการช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยประชาชนกลุ่มต่างๆโดยกลุ่มแรกคือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากโครงการของภาครัฐ กว่า 1,100,000 กว่าคนเดือนละ 1,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนโดยจะจ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มที่ 2 ช่วยเหลือผู้ลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จจำนวน 300,000 กว่าคนที่ตรวจสอบความซ้ำซ้อนแล้วยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือโดยให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังไปพิจารณากำหนดกลุ่มเป้าหมายและกลไกการให้ความช่วยเหลือและส่งให้คณะกรรมการการกลั่นกรองเงินกู้พิจารณาใน 1 เดือน กลุ่มที่ 3 ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางรวมกว่า 6,700,000 กว่าคนเป็นผู้ที่ไม่ได้รับการเยียวยาจากมาตรการอื่นของรัฐและไม่มีความซ้ำซ้อนกับระบบประกันสังคมและระบบสวัสดิการของรัฐแบ่งเป็นบุตรจากครัวเรือนยากจนตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 6 ขวบกว่า 1,300,000 กว่าคนผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปกว่า 4 ล้านกว่าคนและผู้พิการอีกกว่า 1,300,000 กว่าคนจ่ายเยียวยาคนละ 1,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนส่วนกลุ่มที่ 4 ช่วยเหลือเกษตรกรโดยเพิ่มกลุ่มเป้าหมายเกษตรกรรวมถึงเกษตรกรที่ด้อยโอกาสและยังไม่สามารถเข้าถึงโครงการพื้นฐานด้านการเกษตรจำนวน 137,000 กว่าคนซึ่งต้องเป็นผู้ที่ผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อนกับผู้ที่ได้รับบัตรรับสวัสดิการผ่านระบบข้าราชการของกรมบัญชีกลางและระบบประกันสังคมของสำนักงานประกันสังคมรวมทั้งมาตรการอื่นๆของรัฐด้วยคณะรัฐมนตรียังเห็นชอบขยายเวลาการจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ไม่สามารถขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้อย่างสมบูรณ์ภายในวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา ประมาณ 120,000 กว่าคน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้แล้วกับกรมส่งเสริมเกษตรกร ในส่วนการผลิตที่ผ่านมาแล้วโดยมอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงทะเบียนให้เสร็จภายในวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ หากมีความคืบหน้าอย่างไร จะมาแจ้งให้พี่น้องทราบอีกต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ